MOTOROLA รุกเกม smartphone จอพับ ด้วยการเปิดตัว MOTOROLA RAZR Fold พร้อมปากกา stylus อย่าง Moto Pen Ultra และ smart watch อย่าง Moto Watch ก็ถือว่าแบรนด์นี้นะครับ ยังคงรุกตลาดรัวๆหลังจากที่ MOTOROLA เปิดตัว smartphone จอพับอย่าง MOTOROLA RAZR ที่เป็น smartphone จอพับขนาดเล็กนะครับ รอบนี้ก็ได้ทำการเปิดตัวมือถือจอพับขนาดใหญ่อย่าง MOTOROLA RAZR Fold ในงาน CES 2026 พร้อมปากกา stylus อย่าง Moto Pen Ultra ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบ smartphone จากสหรัฐ ภายใต้เจ้าของใหม่อย่าง Lenovo จากจีนสำหรับสเปคของ MOTOROLA RAZR Fold นะครับ จะมากับหน้าจอ LTPO ขนาด 6.6 นิ้ว เมื่อกางออกจะมีขนาดถึง 8.1 นิ้ว ความละเอียด 2K chipset นะครับ ใช้ชิปตัวแรงอย่าง Qualcomm Snapdragon 8 Gen 5 โดยจะมีการติดตั้งกล้องหน้าไว้ที่มุมของหน้าจอนะครับ ส่วนกล้องหลังจะเป็นกล้องหลักที่ใช้เซ็นเซอร์ Sony Lytia มาพร้อมกล้อง Ultra Wide และกล้อง Telephoto แบบ Periscope รองรับการซูม Optical 3 เท่า และการถ่ายวิดีโอแบบ Dolby Vision ส่วนระบบปฏิบัติการนะครับ ก็มากับ Hello UI ที่รันอยู่บน Android 16 และ Moto AI รองรับ Moto Pen Ultra โดยเป็นปากกา stylus รุ่นใหม่ของทาง MOTOROLA ส่วนมือถือเรือธงอย่าง MOTOROLA Signature ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ใหม่ที่เน้นความหรูหรา และมาพร้อมกับความบางเพียง 6.9 มิลลิเมตรเท่านั้น โดยมากับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.8 นิ้ว refresh rate 165 Hz ความสว่างสูงสุดถึง 6,200 นิตซึ่งถือว่าสว่างที่สุดในโลกในตอนนี้นะครับ รองรับ Dolby Vision และการันตีสีโดย Pantone ส่วนกล้องหลังนะครับ มากับกล้องหลักที่ใช้เซ็นเซอร์ Sony Lytia 828 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น OIS กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล 122 องศาที่สามารถถ่ายมาโครได้นะครับ และกล้อง telephoto ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ Sony Lytia 600 รองรับการซูม Optical 3x ส่วนกล้องหน้านะครับ ก็มากับเซ็นเซอร์ Sony Lytia 500 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รองรับ Auto Focus chipset นะครับ ใช้ชิปตัวแรงอย่าง Qualcomm Snapdragon 8 Gen 5 RAM 16 GB ROM 1 TB แบตเตอรี่เทคโนโลยีซิลิคอนคาร์บอน ความจุ 5,200 มิลลิแอมป์อรองรับชาร์จไวอยู่ที่ 90 วัตต์นะครับ แล้วก็ Wireless Charge อยู่ที่ 50 วัตต์ ลำโพงคู่ที่มีการจูนเสียงโดย Bose พร้อมระบบ Dolby Atmos กันน้ำกันฝุ่น IP68 และ IP69 นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับ Hello Moto ที่รันอยู่บน Android 16 และ Moto AI รองรับการอัปเดตนาน 7 ปี นอกจากนี้นะครับยังมีการเปิดตัว Motorola Smart Watch อย่าง Moto Watch ที่ได้จับมือกับทาง Polar โดยมีการดึงความสามารถเด่นอย่างด้านสุขภาพและการออกกำลังกาย พร้อมฟีเจอร์เด่นๆ อย่าง Smart Calorie Nightly Recharge Activity Score มาใช้ ตัวเรือนทำจากอลูมิเนียมขนาดหน้าปัดที่ 47 มิลลิเมตรจอ OLED ขนาด 1.43 นิ้ว สามารถปรับแต่งสายนาฬิกาเองได้ แบตเตอรี่ทำงานต่อเนื่องได้นาน 13 วัน หากเปิดหน้าจออยู่ตลอดเวลานะครับ จะทำงานได้ที่ 7 วัน รองรับการใช้งานกับอุปกรณ์โทรศัพท์ที่ใช้ระบบ Android 12 ขึ้นไป ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND